สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากลับมาอยู่กับคลิปกาชา Genshin Impact กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ patch ส่งท้ายของ patch 5 อย่าง patch 5.8 ได้อัปเดตแล้ว วันนี้เราก็เลยจะมาเปิดกาชาน้อง Ineffa กัน ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปดูกาชากันก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์ของเราก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ถ้าใครสนใจ donate เป็นกำลังใจให้เราก็ลิงก์อยู่ใน description เลยนะคะ ทีนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูตู้กาชากัน ชื่อตู้พลวัตเคลื่อนดารา อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้แต่คิดว่าก็น่าจะอ่านแบบนี้แหละ ในตู้ก็จะเป็นน้อง Ineffa เนาะ ซึ่งจริงๆวันนี้เราจะเปิดกาชาแบบชิวๆนะ คือก็ถ้าหลุดเลท ก็อาจจะเก็บการันตีไว้ให้ตัว patch 6ไปเลยอะไรอย่างนี้ เพราะว่าตัว patch 6ก็ มีตัวที่ถูกใจเยอะมาก เราก็เลยแบบว่า โอเค ถ้าได้น้องก็ดี ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อาจจะไปรอตัว patch ของ Nod-Krai เลย ทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูทุนกันเนาะ เท่าที่เห็นเราก็มีเพชรอยู่ 1395 แล้วก็จะมีเม็ดรุ้งอยู่ 6 เม็ด ก็เปิดได้1ทองอะแหละ แต่ก็นั่นแหละไม่มีการันตีไม่มีอะไรเลย โล่งๆ หลังจากเปิดสเกิร์ตก็ไม่ได้เปิดใครอีกเลย ก็ไม่รู้ว่าจะได้น้องหรือไม่ ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ก็ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้ซีเรียส เพราะว่าใจไปอยู่กับผู้บ่าวผมยาวแล้ว งั้นก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ตามสูตรเนาะ มันก็ไม่มีทางออกไวอยู่แล้ว น่าจะออกการันตีแหละ เราไม่ต้องไปลุ้นอะไร กดไปเรื่อยๆ ถือว่าเอา4ดาวแล้วกัน ตัวละครก็ไม่ออกให้ด้วย กาจะบู โอเค ตอสฉันยังไม่ C6 อีกหรือ ตอสเขามาเรื่อยๆเลย นายน้อยฉันล่ะ นายน้อยฉันยังไม่ C6 เลย นี่เราทักเราก็มา อย่างจึ้ง กี่โลเราไม่รู้ ไม่ได้นับด้วยนะ เขายังไม่ออก เนี่ยเห็นปะ ถ้าเราไม่คาดหวังเราจะไม่ผิดหวัง ลึกยังไงก็ลึกอย่างนั้นแหละ ยังไม่ออกอีกเหรอ เพชรฉันหมดละ ฉันเปิดได้แค่ทีละโลนะเนี่ย ทีละโลจะออกหรือเปล่าเหอะ คุณนะ ใจร้ายมาก อย่างน้อยก็ออกทองให้ชื่นใจ แล้วเราจะได้ ทำตัวถูก โอ้ย ทองมีอยู่จริงปะ ฉันเหลือแค่2เม็ดสุดท้ายแล้ว อ่ะ ออกมาละ ไอ้ตรงเลท
はじめまして。万能型家庭用ロボット、
อ่ะเราได้ไปต่อนะทุกคน
イネファと申します。掃除、料理、会
ได้ไปต่อ แหม ลุ้นจนเกรงไปหมดละ ถ้างั้นก็ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปอัพตัวละครก่อนนะคะ แล้วก็ฟาร์มของด้วย ยังไม่ได้หา artifact ให้น้องเลย ไม่รู้ว่าน้องใส่เซตไหน เดี๋ยวจะไปลองงมดู อาจจะต้องใช้เวลา ฉะนั้นก็ขอเวลาก่อนนะคะ มาทุกคนตอนนี้เราอัพน้อง Ineffa เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ น้องก็จะมีค่าพลังโจมตี 1,746 มีชำนาญท่า 327 แล้วก็มี crit rate 61.2 มี crit damage 149.5 แล้วก็มีฟื้นฟู 150.7 แล้วก็อาวุธ ถือหอกฟาโวเพื่อนรักตลอดไปนะคะ artifact ก็ จะเป็นเซตนี้ หลังจากไปงมมารู้สึกว่าเหมือนเซตนี้น่าจะดีที่สุด แล้วเราก็มีของเหลือพอดีก็เลยเอาให้น้องใส่ ก็ stat ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็นาฬิกากระถ้วยก็ เราใส่แบบผสมนะ เพราะเห็นว่าเหมือนเอาชำนาญธาตุด้วยแล้วก็ attack ด้วยเนาะ เราก็เลยใส่ผสมผสมไป กลุ่มดาวไม่มี พรสวรรค์ เป็น skill กับ ulti ที่อัพเต็มเนาะ ก็ประมาณนี้ อันก็เดี๋ยวต่อไปเราไปดูทีมที่เราจะลองเอาไปเล่นกัน โอเค และนี่คือทีมของน้อง Ineffa ที่เราจะมาลองเล่นกันนะคะ คนแรกก็จะเป็นอีฟา กับคาคูคู ที่อัพทิ้งไว้เลเวล 80 เราไม่ได้อัพต่อ เพราะไม่แน่ใจว่าจะได้เล่นบ่อยๆหรือเปล่า กลัวว่ามันจะเปลืองของ ก็เลยอัพไว้แค่เลเวล 80 แล้วก็ลูกสาวคนดีคนเดิม ฟูรีน่า แล้วก็นายน้อยคนดีคนเดิมเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นน้อง Ineffa นะคะ ไม่รู้ว่าจะ work ไหม แต่คิดว่าน่าจะพอเล่นได้แหละ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกัน
防衛モード起動。歌え、僕の名のもとに。殲滅モード。
歌よ錦となれ。この件はわかるかい？雨描き。おっと、逃がすかよ。
จบกันไปแล้วนะคะกับคลิปกาชาน้อง Ineffa ซึ่งเป็นตัวละคร Nod-Krai ตัวแรกเนาะ ก็สำหรับเราก็ น้องเป็นตัวละครที่เล่นง่ายดี ด้วยความที่เป็น off-field เรากด skill เราได้โล่ เราได้หุ่นแปะไฟฟ้า แล้วเราก็ออกไปเล่นตัวอื่น สะดวกมาก แล้วก็ reaction ใหม่เนาะ Lunar Charge รู้สึกว่ามันทำ damage แรงด้วย อาจจะเพราะว่ามันติด cri ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าใครทราบตรงนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าถามว่าควรเปิดไหม จริงๆถ้าใครมี plan ที่จะเปิดตัวละคร Nod-Krai อ่ะ เราว่ามีน้องไว้ก็ไม่เสียหาย เปิดเผื่อมาก็ได้ ถ้าใครที่แบบเชื่อมั่นว่าดวงดีสุดๆ แบบมั่นใจ ว่าเปิดแล้วออกอะไรเงี้ย เราว่ามีไว้ก็ไม่เสียหายนะ บางทีน้องอาจจะเป็น support ที่สำคัญสำหรับตัวละคร Nod-Krai ก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะ นั่นแหละ เราก็เลยคิดว่าแบบ มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ หรือใครจะเปิดมาไว้ก่อนก็ไม่เสียหาย อะไรอย่างนั้น งั้นก็ คลิปของเราก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละเนาะ ไม่ได้มีรีวิวอะไรเยอะมาก เราเป็นตัว off-field เราก็รู้ๆกันอยู่ว่าแบบ mechanic มันทำงานอะไรยังไงอะนะ ส่วนคลิปต่อไปก็ รอดู Drip Marketing ตัวละคร Nod-Krai เนาะ อย่างที่ทุกคนน่าจะทราบเราเล็งผู้บ่าวผมยาวไว้ พี่คีริวอะไรสักอย่างฟลินส์ ที่นากะยูภาคทุกคน เราชอบเสียงนากะยูมาก ทุกคนน่าจะจำเสียงเขาได้หรือเปล่า เขาคือคนภาคโกโจจูจูสึ เราชอบเสียงเขามาก เราก็เลยแบบ เราต้องได้ เราต้องโดน แต่พี่เขามา patch ไหนก็ไม่รู้ ฉะนั้นเราก็รอดู drip เนาะ ถ้างั้นก็เดี๋ยวขอจบแต่เพียงเท่านี้แหละ ไม่งั้นมันจะยาว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ